สวัสดีครับ คุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องโลกลงทุน ทางโทรทัศน์รัฐสภา ที พี ที วี ทีวีดิจิทัลช่องหมายเลขสิบนะครับ ติดตามเรื่องของการเงินการลงทุนเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกไปพร้อมกัน โดยเฉพาะช่วงนี้เรื่องราวของเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจไทยที่ปั่นป่วนทีเดียวนะครับ จากนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐครับกับทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับ ติดตามไปพร้อมกันครับผ่านทางช่อง สิบ สิบนาฬิกาช่อง สิบ จำง่ายๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับทางเว็บไซต์ ที พี channel ดอท โอ อาร์ จี และแอปพลิเคชัน ที พี Channel ด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Nunthakhom ประสาทพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ พร้อมกับพิธีกรร่วมซึ่งเป็นนักวิเคราะห์กลยุทธ์ด้านการลงทุนครับ พบกับอาจารย์ดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นธารคอร์ปอเรชั่นจำกัดครับ สวัสดีครับอาจารย์ณัฐวุฒิครับ
ครับคุณ Print ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับ
มาคุยกันวันนี้ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ฝุ่นหายตลบนะ
อ่าเบาบางแล้วนะครับฝุ่นเริ่มแบบคลี่คลาย
อืมแต่แต่ยังมีฝุ่นอยู่
ครับ
<laughs> เอออย่างน้อยก็สักสามเดือน
อ่า
ไปจนถึงประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับ
ครับ
จากการที่ว่าโอ้โหเล่นใหญ่นะ
อ่า
ของท่านประธานาธิบดีของอเมริกา
ครับ
นะครับ แล้วก็เมืองจีนดูเหมือนว่าไม่มีใครยอมใคร แต่ว่าระหว่างนี้ก็คือว่าเปิดโอกาสให้มีการผ่อนคลาย
อืม
มาให้ได้หายใจหายคอกันหน่อยหนึ่ง
ครับ
ฝุ่นก็เลยดูเหมือนว่าตลบน้อยลงหน่อยหนึ่งในช่วงนี้เวลานี้
อ่า ครับ
นะครับ ก็
หลายคนหลายคนดูแล้วบอกไม่ค่อยอยากจะเชื่อใจสักเท่าไหร่
ครับ อืม
วันนี้ว่าแบบหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีเปลี่ยนใจวันมะรืนอาจจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งก็ได้แบบนี้
อะไรประมาณอย่างนั้นนะ
ครับ
จนจนจนมีคนพูดถึงว่าเอ๊ะท่านเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ไม่ไม่ค่อยได้อะไรกันประมาณนั้น
อ่า
แต่ว่าความที่ว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เนี่ยมันเริ่มที่จะเห็นอะไรที่ดูเหมือนว่าชัดขึ้นแล้วล่ะในเวลานี้ครับ
ครับ อืม ครับผลจากนโยบายจากโดนัลด์ทรัมป์นะครับฝุ่นที่ตลบอบอวนก่อนหน้านี้เนี่ยมันส่งผลต่อเรื่องของการ
อืม อืม
เอ่อเรียกว่ามีการตัดเกรด จี ดี พี ของแต่ละประเทศนะอาจารย์ก็มีข้อมูลจากในส่วนของ
ใช่ ใช่
ไอ เอ็ม เอฟ นะครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศครับมีการเปิดเผย
ฮะ
จี ดี พี ประเทศต่างๆออกมาแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ถูกหั่นลงมาหมดเลย
ฮะ
เราไปดูกันหน่อยครับในส่วนของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับมีการปรับลดแนวโน้ม จี ดี พี โลกลงนะครับจากในปีนี้ครับปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลงนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
อืม
นะฮะแล้วปีหน้าเนี่ยเขาบอกว่า จี ดี พี โลกจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับขยับไปที่ในส่วนของประเทศในฝั่งยุโรปนะครับแล้วก็ทางเอเชียอย่างบ้านเราบ้างนะครับไปดูสหรัฐเองครับประเทศที่เป็นจุดกำเนิดของเรื่องราวต่างๆความวุ่นวายต่างๆเหล่านี้
อืม อืม ต้นเรื่องต้นเรื่องในคราวนี้
ต้นเรื่องคราวนี้
อืม
สหรัฐครับ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อี ยู ครับ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จีนซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งสงครามการค้ากับสหรัฐจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ลดลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ บ้านเราครับไทยนะครับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลงเยอะเลยนะครับ
โอ้ลงเยอะ
ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว
อืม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 
นะฮะ ทีนี้เจาะมาที่ประเทศไทยนะครับมาดู จี ดี พี ปีนี้กับปีหน้าของประเทศไทยจาก ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าเป็นอย่างไรนะครับเขามองว่าประเทศไทยครับ สำหรับล่าสุดที่มีการปรับประมาณการออกมานะครับ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาสำหรับปีนี้ จี ดี พี จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
จากตอนแรกอยู่ที่ สองจุดเก้า ครับอาจารย์
เออ
ลงมาหนึ่งกว่า
ลงเยอะอยู่นะเนี่ยเอาเอาพูดง่ายๆจากประมาณสามเปอร์เซ็นต์เหลือไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์อะนะอืม
นะฮะ ครับ แล้วรัฐบาลตั้งเป้าว่าปีนี้อยากจะได้
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอยากเห็น
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ สามกว่าด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าจากปัจจัยสงครามการค้าตรงนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ให้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับและปีหน้าให้ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับทีนี้ถ้าเทียบกับในอาเซียน ห้า อันดับในอาเซียนครับ ปรากฏว่าประเทศไทยเป็นอันดับ ห้า เลยในอาเซียนนะครับซึ่งเป็นอาเซียนไฟนะฮะห้าประเทศในอาเซียนที่เขามีการเปรียบเทียบกันก็คือมีอินโดนีเซียเวียดนามมาเลเซียฟิลิปปินส์ครับ
อืม
อินโดนีเซียเนี่ยปีนี้จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ ห้าจุดห้า ส่วนเราครับ
ค่ะ
ลำดับบ๊วยนะฮะ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์สำหรับปีนี้
เอ่ออาอาเซียนไฟนี่มีกี่ประเทศนะ
ห้าประเทศครับเนี่ยครับ
เอ่อเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะ
อันดับที่ห้าครับ
ก็อ๋อ <laughs> คืออย่างนั้นเลย <laughs> อยู่ตรงสุดท้ายเลย
ตรงสุดท้าย หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่จะได้ในปีนี้
อืม ความจริงของเราก็อยู่อันดับสุดท้ายเพื่อนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มาโดยตลอดอยู่แล้วนะ
อ่า
ถ้าอาเซียนไฟว์แต่ถ้านับสิบประเทศอาเซียนนะ
ครับ
ก็เกือบท้ายๆ
แล้ว
ต่อ
มีมีหนักกว่านั้นอีกนะครับ
อ่ามีมีมีอยู่อันดับสิบนี่คือเมียนมา
ครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นว่าเขาไม่ไม่มีความสงบอะในบ้านเมืองเขาในเวลานี้
อ่า ครับ
ของของเราก็เอาอย่างอย่างน้อยก็คือว่าอยู่อันดับเก้าอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้น
ครับ ฮะแต่ว่าทางฝากฝั่งรัฐบาลครับคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
อืม ท่านว่ายังไงท่านโอเคไหมตัวเลขที่ ไอ เอ็ม เอฟ ว่าเนี่ย
เอ่อท่านบอกว่าก็เป็นการประเมินเบื้องต้นนะตรงนี้นะครับ
อืมอืมอืม
ของจริงอาจจะไม่ไม่ได้ลดถึงขนาดนี้ทานว่าอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นเพียงการประเมินเบื้องต้นยังไม่มีใครประเมินได้ว่ามันจะลดไปถึงขนาดไหนทั้งหมดขึ้นอยู่กับผลของ
อืม่อืมอืม ครับ
สองประเทศมหาอำนาจ
อืม
จีนกับสหรัฐด้วยนะครับแล้วก็ยังมั่นใจนะครับในส่วนของประเทศไทยที่หลายค่ายมองว่า จี ดี พี น่าจะอยู่ประมาณสัก สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ หรือค่ากลาง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านบอกว่าก็ลดลงมาประมาณหนึ่ง ก่อนที่มีเหตุการณ์นี้เศรษฐกิจค่อยๆทยอยฟื้นตัวตามลำดับส่วนตัวท่านเองเนี่ยนะครับท่านบอกว่าที่ผ่านมาในไตรมาสหนึ่งปีหกแปดเนี่ยถ้าไม่มีอะไร จี ดี พี น่าจะโต สามเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยอมรับว่าปัจจุบันเหตุการณ์เนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อ จี ดี พี มาก บ้างก็ตามแต่ก็ต้องติดตามประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปดูเหมือนว่าทางคลังก็ยังคง
ครับ
เชื่อว่าจะได้
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ อยู่นะฮะ ดูจากการให้สัมภาษณ์จากคุณพิชัยเอง
อืม
แล้วก็คุณจุลพันธ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เชื่อว่าน่าจะได้
อืม
สาม
คือรัฐบาลท่านก็ตั้งเป้าของท่านไว้แต่ถ้าไม่ถึงก็มีคำอธิบาย
ครับ อืม อาครับ
ก็มาเจอสงครามการค้ากันอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะ แล้วทำไมเราลดลงเยอะขนาดนี้
อืม
ก็เนื่องจากว่าประเทศเราเนี่ยประเทศที่พึ่งในเรื่องของการส่งออกนะเป็นสำคัญนะ
ครับ
แล้วก็พึ่งในเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งจริงๆก็เป็นการส่งออกชนิดหนึ่ง
ครับ
เพียงแต่ว่าเป็นเป็นคนอื่นเข้ามาเที่ยวในบ้านเรา
อืม
แล้วประเทศที่ว่ามีศึกสงครามการค้าคู่เอกในเวลาเนี้ย
ครับ
อเมริกาเนี่ยคือเราพึ่งพาเศรษฐกิจการส่งออกไปบ้านเขาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ประเทศเดียวอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็อย่างเมืองจีนนี่ก็สูสีกันอ่ะ
ครับ
เป็นเป็นเป็นประเทศที่ว่าแบบผู้ส่งออกหลักของเราอ่ะ
อืม
เออเอาเอาง่ายๆอย่างสินค้าการเกษตรพี่พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยพวกอ่าอย่างยางพาราเนี่ย
ครับ
ส่งไปไหนเยอะที่สุดส่งไปเมืองจีนนะ
อ๋อครับ
เออ แล้วของเรามีหลังๆนี่สินค้าออกของเราเป็นพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เป็นพวก
อืม
รถกระบงรถกระบะลูกพวกอะไรเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่เราส่งไปอเมริกาเป็นหลัก
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
อา
มันเขาก็เลยประเมินว่าของเราเนี่ยน่าน่าจะโดนกันหนัก
อา
นะครับ
ก็เลยสะท้อนมาเป็นตัวเลข จี ดี พี ที่
ครับ
ลดลงไปฮวบฮาบแบบนี้เลยนะครับ
ฮะ ฮะ
แต่ก็คงต้องดูอะนะครับ เพราะว่าเห็นรัฐบาลบอกว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ห้าแสนล้าน
อืม
ออกมาผ่านโครงการต่างๆ
อืมอืมอืม
ก็รอดูความชัดเจนว่าจะเป็นอย่างไร
ครับ
จะฉุด จี ดี พี ให้กลับขึ้นมายืนเหนือ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม แต่แน่นอนล่ะ จี ดี พี ที่ลดลงย่อมส่งผลต่อตลาดทุนด้วยนะอาจารย์
ครับ
เคยได้ยินมาว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะขึ้นจะลงเขาดูที่ จี ดี พี ด้วยเหมือนกัน
ดูดูฮะดูกันเป็นหลักเลยฮะ
ว่าถ้าจีดีพีเติบโตนะฮะ
อัตราการขยายตัวเศรษฐกิจครับ
เอ่อ หุ้นต่างๆจะเติบโต
ครับ
ขยายตัวโตตามไปด้วยราคาหุ้นขึ้นไปด้วย
อืม
แต่ถ้า
ครับ
จี ดี พี ลงเนี่ยหุ้นต่างๆก็ร่วงกันลงมาตรงนี้เป็นอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับ คือเอ่อเหมือนที่คุณปริ้นว่านั่นแหละแต่ว่าของตลาดหุ้นมันจะเร็วกว่าเสียง
ครับ อืม
คือเนี่ยอย่างบอก ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่า
ครับ
ปีนี้ไม่ได้แล้วล่ะ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเหลือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อา
เอ่อปีหน้าเหลือ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเนี่ยมันต้องรอไหมว่าเนี่ยสิ้นปีนี้เดือนกันยาเดือนธันวาคมกว่าจะไปประกาศประมาณสักเดือนมกราคมปีใหม่
อา ครับ
แล้วหุ้นค่อยไปตกตอนนั้น
อ๋อ
ก็ไม่ใช่นะ
ครับ ๆ
มันตกตั้งแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ คือล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
มัน เออมันซึมซับข่าวปัจจัยลบเนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
หรืออย่างบอกว่าเนี่ยของอเมริกาเนี่ยท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คงยังไม่ค่อยเห็นด้วย
ครับ
ที่บอกว่าจะเหลือหนึ่ง หนึ่งจุดแปดพอๆกันกับเราเนี่ย
อา
เพราะอะไรท่านท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเนี่ยขึ้นสงครามการค้าขึ้นกำแพงภาษีเยอะๆ
อืม
ปกป้องอุตสาหกรรมปกป้องธุรกิจตัวเองในประเทศเศรษฐกิจบ้านผมต้องดีสิ
อา
จีดี พี บ้านผมต้อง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 โตกว่านี้
ครับ
เออ ก็คงจะเป็นอีกท่านหนึ่งที่ที่ที่ว่าไม่เห็นด้วย แต่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยเห็นด้วยไง
ครับ
ก็ลงไปล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะเออไม่ต้องรอสิ้นปีไม่ต้องรอแล้วมันมัน
อ๋อ เขาเช็กบิลไปเรียบร้อยล่วงหน้าแล้ว
มัน เรียบร้อยแล้ว เออแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ในช่วงก่อนสงกรานต์หลังสงกรานต์มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นอเมริกาหุ้นเทคหุ้นเมืองจีน
อืม ครับ
หรือราคาทองคำ
อา
ราคาพวกคริปโตพวกบิตคอยน์ราคาอย่างพวกน้ำมัน
ครับ
เนี่ยที่ที่พวกเราแบบ happy ไปเที่ยวสงกรานต์เออมันถูกลง
ใช่ อา
เนี่ย มันก็ไม่ต้องรอสิ้นปีแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องรอว่าสงครามการค้าในเที่ยวนี้เนี่ยที่ว่ากำลังจะมีการถกมีการคุยกันที่ผมบอกว่ามีเวลาหายใจหายคอสามเดือนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยไม่รอนะ
ครับ อา
น้ำมันก็ลงกันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เออทองก็ขึ้นไปเรียบร้อยราคาหุ้นก็สะท้อนกันไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับนี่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 ก็คือมันสะท้อนอะไรที่เรียกว่าเป็น worst case scenario
ครับ
ไปเรียบร้อยแล้ว
อา
ทุกตลาดที่ว่ามานั้นครับ
ครับ และตอนนี้นะครับการเลื่อนการเจรจาระหว่างไทยกับสหรัฐไปอีกนะครับ
อ่ะ
เลื่อนรอบแรกคือสหรัฐเนี่ยเลื่อนทุกประเทศในการเก็บภาษี เก้าสิบ วัน ในส่วนของไทยเราเองตอนแรกจะมีการเจรจากัน
อืม
ยี่สิบสาม เมษายนแต่ทีนี้มีการเลื่อนไปก็ยังไม่มีกำหนดนะฮะ
ครับ
ตรงนี้สะท้อนไปที่ตลาดเงินตลาดทุนยังไงครับอาจารย์
มันมันมันก็สะดุ้งนิดนึงของตลาดหุ้นไทยในวันนั้นเพราะว่าเดิมก็บอกว่าเออของทีมไทยแลนด์จะบินไปอเมริกาไปคุย
ครับ ครับ ครับ
พอถึงวันก็ท่านก็บอกว่าไม่ได้ไปคุยแล้ว
อืม
ทางอเมริกาเขาเลื่อน
ครับ
วันนั้นหุ้นตกยี่สิบกว่าจุดนะ
อา
เออแต่ว่าก็เกิดขึ้นแป๊บเดียวอ่ะหลังจากนั้นก็กลับมาเออแล้วยังไงยังไงก็ต้องมีการคุยต้องมีการเจรจาภายในกรอบระยะเวลาเก้าสิบวันถึงวันที่เก้ากรกฎาคมเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นตลาดหุ้นก็เลยอยู่ในลักษณะว่าส่งตัวรอ
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ถ้าเรานับกันจริงๆแล้วหุ้นขึ้นมากระเตื้องมารอบนี้ร้อยจุดแล้วนะ
อา
เออจากจุดต่ำสุดเนี่ย
ครับ จากจุดต่ำสุดขึ้นมา ร้อย หนึ่งแล้ว
เออแต่ตอนต่ำสุดคือลงไปวันที่เก้าที่สิบ
ครับ
เมษายนตอนที่ว่าคนกังวลตอนนั้น
ครับ
ที่ว่า ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเนี่ย ชาร์จกำแพงภาษีของเมืองจีน
อา
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
จีนสู้กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
เมืองไทยโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หุ้นไทยตกเปี้ยงลงไปตอนนั้นน่ะ หนึ่งพันห้าสิบหก จุด
ครับ
แต่ว่าท่านบอกว่าเอาละยัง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  ยังไม่ขึ้นสักทีเดียว
อืม
ยังมีเวลาคุยกันอีกเก้าสิบวันที่ว่าถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยตลาดหุ้นไทยกระเตื้องมาถึงเมื่อวันศุกร์ในแถว
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ จุดนะ
ครับ ไปดูหน้าตาในส่วนของกราฟหุ้นไทยกันหน่อยนะครับ
เออ ครับ ครับ
ก็จะมีเห็นภาพชัดเจนว่ากราฟเนี่ยนะครับมีการเปิด Gap กระโดดลงไปเลยนะครับเป็นช่องที่เว้าโหว่เนี่ย
อืม ใช่
นะฮะ เสร็จแล้วพอสถานการณ์ดูดีขึ้นคลี่คลายจะมีการเจรจาก็เริ่มเป็นแท่งเขียว แล้วก็กระโดด Gap เปิดขึ้นมาอีก
อืม อ่า
ตรงนี้เป็นอย่างไรครับอาจารย์
เนี่ยหน้าหน้าตาอย่างนี้
ครับ
อ่าผมผมอยากพาจินตนาการหน่อยนึง
อา ยังไงครับอาจารย์
เออฝรั่งเขาเรียกหน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่ารูปแบบปล่อยเกาะ
ปล่อยเกาะ
เออปล่อยเกาะ
เอาไปทิ้งไว้ที่เกาะ
เอา เอาเอาใครไปทิ้งรู้ไหม
<chuckles> ใครครับรายย่อย
แมงเม่า
<chuckles> Cut loss นะครับ ขายเทหมดหน้าตัก
เออ เออ
อืม
เนี่ยที่เห็นอยู่หน้าจอที่เรานั่งคุยกันเวลานี้ที่ว่าโบโบลงไปเนี่ยนะเขาเรียกว่าเปิดกระโดดลงไป
ครับ เออ ครับ
เทียบไปก็คือว่าตอนที่หุ้นตกตกตกลงมาเนี่ยเหมือนแผ่นดินใหญ่เห็นไหม
อืม ครับ ๆ
แล้วพอโดดพวลงไปตรงที่ว่าเกิดเหตุวันที่เขาเปิดศึกสงครามการค้ากันลงไปเนี่ยโบโบกันลงไปเนี่ย
ครับ
มันเปรียบเทียบคือมันหลุดจากแผ่นดินใหญ่ไง
ครับ
เออ
ตกใจ
มันก็เลย เออตกใจวันนั้นแหละเขาเรียกเกาะ
ครับ
เออเสร็จแล้ว
อ๋อ
เด้งกลับเวลานี้คือเด้งกลับมาแผ่นดินใหญ่แล้ว
อา
เออเด้งกลับมาแผ่นดินใหญ่แล้วเขาเลยบอกว่าอ้าว
ครับ
แล้วตกลงอยู่ตรงนั้นเน่ยเป็นเป็นยังไงเนี่ยวันสองวันที่ที่ลงไปเขาเรียกว่าเอาแมงเม่าไปปล่อยเกาะ
<chuckles> ครับ
เออตัวดัชนีตลาดทุนเวลานี้เนี่ยเกิดการกลับทิศกลับทางกลับตัวขึ้น
อืม
ในรูปแบบที่ว่าเอาเม่าไปปล่อยเกาะเรียบร้อยนะ
อืม
แล้วจากนี้ไปในระหว่างที่ว่า จะมีการเจรจากันเนี่ยในกรอบประมาณสามเดือนเนี่ย
ครับ
ก็เลยน่าจะได้เห็นทิศทางที่ว่าตลาดหุ้นน่าจะกลับตัวขึ้นละ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ก็บวกขึ้นมาแล้วประมาณสักร้อยจุดที่ว่าเนี่ย
ครับ
นะฮะอาจจะเห็นกระเตื้องขึ้นไปสักแต่ประมาณสักพันสองร้อย หรือหรือลุ้นกันเยอะๆหน่อยได้สักแถวประมาณสักพันสามร้อยห้าสิบจุดด้วยนะฮะ
อืม ครับ
เหตุเพราะว่าอะไรเพราะเพราะอย่างนี้ครับคุณปินครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ตัวดัชนีตลาดหุ้นที่ว่าลงกันมาเที่ยวนี้ลงกันมา รอบนี้เนี่ย เวลาที่เกิดวิกฤตการณ์เรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยเนี่ยตลาดมันจะซึมซับเอาอะไรที่คาดว่าจะลบที่สุดอะ
อืม
แย่ที่สุดไปเรียบร้อยนะ
คือคิดแบบว่า
เออ
Worst case scenario ไว้แล้วเรียบร้อยว่ามันจะต้อง
อย่างนั้นเลย
โอ้โฮ
เออ
ฟ้าถล่มดินทลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ประมาณอย่างนั้นก็คือมันที่หุ้นตกลงมาเนี่ยบนสมมติฐานว่า
ไปแล้ว ครับ
อเมริกาขึ้นกำแพงภาษีจีนจริงๆแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อา อา
จีนโต้กลับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมืองไทยโดน
ครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อา
จี ดี พี ลงไปเนี่ย หนึ่งจุดแปด
ครับ
เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือโตเท่านี้จริงๆแล้วคนคนคิดว่าอาจจะติดลบด้วยซ้ำไป
ครับ อืม ๆครับ
เนี่ยหุ้นมันสะท้อนไปลักษณะนั้นแล้วเหมือนกับทองคำที่มันขึ้นไปเนี่ย
ๆ ครับ
ทะลุ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะก็สะท้อนข่าวในเชิงบวกลักษณะนี้ไปแล้วนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็เรื่องต่อมาเนี่ยก็คือว่าข่าวนี้ต้องมาดูของจริงอ่ะ
ครับ
ของจริงที่ว่าเอาฝุ่นหายตลบแล้วมีการคุยมีการเจรจา หวยจะออกมายังไง
อา
ผลการเจรจาจะออกมายังไงซึ่งมันก็ออกมาได้อยู่สามช่องทางเนี้ย
ครับ ยังไงครับอาจารย์
เออ ช่องแรกเขาเรียกว่าเป็น base case scenario
ครับ
เป็นฉากประเภทว่าแบบ กลางกลาง
อืม
กลางกลางๆนี่คือยังไงคงคงยังไม่เจอภาษีเมืองไทยคงยังไม่เจอ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์หรอก เมืองจีนก็คงยังไม่ใช่ร้อยยี่สิบห้า
อืม ครับ
ร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะคุยกันรู้เรื่อง แต่ว่ามันจะกลับไปก่อนวันที่สองเมษายนที่ว่าแบบเออเราจ่ายภาษีกันแบบ ภาษีเข้าอเมริกาถูกๆก็ไม่ใช่ละ
อา
เออมันมันอย่างน้อยที่เราจะโดนแน่ๆทั่วโลกโดนแน่ๆโดนไปแล้ว
ครับ ครับ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
อา
จัดไปแล้ว
ครับ
ดอกแรกอะโดนแน่ๆแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็อาจจะที่ว่าเมืองไทยสามสิบหกก็อาจจะไปคุยกันใช่ไหมอ่ายื่นหมูไปยื่นไก่มาโน่นนี่ลดอะไรกันลงมาเมืองจีนอะไรเงี้ยเหมือนกัน
ครับ
ผมคิดว่าจะเป็นช่องนี้ถ้าเป็นแบบ best case scenario คือถอยกลับไปก่อนวันที่สองเลยนิรโทษกรรม
ครับ อา
ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ครับ ๆ
ใช่ไหมหรืออันประเภทที่สามก็คือเป็น worst case scenario ก็คืออ่ะคุยกันไม่รู้เรื่องเอางี้เลย
อืม ครับ
เนี่ยอันนี้ที่เรียกว่าสงครามก็ก็ฟาดกันเลย
ครับ
เออของอเมริกาใส่จีนร้อยสี่สิบห้าจีนร้อยยี่สิบห้าเครื่องบินโบองโบอิงไม่ต้องไม่ต้องเอานำเข้าแล้ว
อืม ครับ
ตัดขาดกันไปเลยไม่ต้องค้าต้องขายอะไรกันลักษณะอย่างนี้
ใส่กัน เต็มเหนี่ยว
อันนี้เป็นเอออันนี้เป็น worst case scenario
อืม
แต่เท่าที่เราฟังมาจนถึงเวลานี้และก่อนที่จะจบเรื่องนี้อีกสามเดือนข้างหน้าน่าจะหวยออกมาออกตรงเรียกว่าเป็น
ครับ
best case scenario
อ๋อ โอ๊ย ฟังแบบนี้ก็
เออ
ใจชื้นขึ้นมาบ้างนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ทีนี้นะครับ เป็นแบบเนี้ยเราต้องปรับพอร์ตอย่างไรในการลงทุน
ครับ
คนที่อยากจะสนใจในหุ้น มีหุ้นหลุมหลบภัยไหมครับที่จะเป็น
อืม
safe zone นะครับ
อ่ะ
ซื้อเก็บในราคาถูก ๆ แบบนี้
อืมอืมอืม
นะครับเป็นการลงทุนระยะกลางยาว อะไรแบบเนี้ยครับ
ไอไอเดียที่อยากแชร์กับคุณปริ้นกับท่านผู้ชมนี่
ครับ
มีอย่างนี้หนึ่งก็คือเอาเราคิดปลอดภัยไว้ก่อนละ
อืม
เอาว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ
ไม่ได้มาออกเป็น base case scenario ออกแบบกลางๆที่ว่าเนี่ย
ครับ
เอาว่าแบบเลวสุดเลยอ่ะคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ
อืม
มันก็ต้องหาแหล่งหลบภัย
ครับ
แหล่งหลบภัยนี่มีอะไรบ้างนะฮะถ้าอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยมีอยู่สองแบบ
ครับยังไงครับอาจารย์
หนึ่งก็คือว่าหุ้นที่ว่าปันผลที่ดีปันผลสูงปันผลกันระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ เกิน สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มี
อ๋อ
อยู่ในตลาดหุ้นนี่มี
ครับ
ลองไปหาดูกันนี่มีเอาผมผมยกหน้าตาสักตัว
อา ครับ
สองตัวให้ดูอย่างตัวอะไรนะกองทุนโครงสร้างพื้นฐานทางด้านโทรคมนาคมของทรูที่เรียกว่าหุ้น
อืม
ดี ไอ เอฟ เนี่ย
ครับ
ปันผล สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะ
โอ้
เออแล้วยังน่าจะปันกันได้อีกหลายปี
ปันผลสูง อืม
เนี่ยมันมันมันจะมีหุ้นปันผลลักษณะอย่างเงี้ยหรือหุ้นขนส่งทางเรือบางตัว
ครับ ครับ
นะฮะอย่าง อาร์ ซี แอล เนี่ยปันผลอยู่ทั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้ครับเยอะมาก
เออเนี่ยเนี่ย นี่เป็นประเภทแรกนะ
ครับ
แล้วก็ประเภทที่สองเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าหุ้นอุปโภคบริโภค
ครับ
หุ้นแนวๆนี้อยู่ในตลาดหุ้นด้านภูมิภาคเอเชียนี่ขึ้นกันดีมากในช่วงนี้
อา
ช่วงที่ว่าเกิดศึกสงครามการค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในตลาดหุ้นจีนในสิงคโปร์ในเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันอะไรก็ตามทีเนี่ยหุ้นหุ้นพวกนี้ขึ้นดีมาก
ครับ อา ครับ
หุ้นเมืองไทยถ้าแนวลักษณะนี้คือยังไง ประเภทที่ว่าจำเป็นต้องกินจำเป็นต้องอยู่ต้องใช้ซื้อมา
ครับ
บริโภคเข้าไปนะแล้วก็หมุนเวียนต้องจ่ายอะไรกันใหม่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยรัฐบาลก็มักจะอุดหนุนสนับสนุน
อา ครับ
เพราะอะไรก็มันมีปัญหาเนี่ย เอาของไปขายต่างประเทศเจอกำแพงภาษี เพราะฉะนั้นอะไรที่ว่า ผลิตขึ้นแล้วก็ใช้จ่ายแบบที่สมัยก่อนเรียกว่าอะไรกันนะไทยทำไทยใช้ไทยเจริญอ่ะ
อืมครับ
เออหมุนเอ
Made in Thailand ช่วยกันใช้ในบ้านเราครับ
อหมุนเวียนกัน กันอยู่ในประเทศการอุปโภคบริโภคเนี่ยรัฐบาลก็มักจะอุดหนุนพวกนี้
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบไปในตลาดหุ้นไทยของที่ว่าจำเป็นต้องกินต้องอยู่ต้องใช้อะไรอ่ะก็เนี่ย เซเว่นปากซอย
อ๋อ ร้านสะดวกซื้อ อย่างเงี้ยนะครับเซเว่น
เออ
<chuckles> ครับ
ห้างสรรพสินค้าค้าปลีกค้าส่งแมคโครโลตัสอะไรแนวแนวทรงๆประมาณอย่างนี้
อา อา ครับ
แล้วก็คนจำเป็นต้องกินต้องอยู่ต้องใช้อะไรล่ะอะไรที่ขายกันอยู่ในเซเว่นน่ะ
อืม ครับ
เออพวก
โอ้ ใกล้ ๆ ตัวทั้งนั้นเลยนะครับ
เออ
ไปเดินสำรวจดูได้
ใช่พวกอาหารพวกเครื่องดื่มพวก
อืม ครับ
ดื่มนั้นชูกำลังไม่ชูกำลัง
ครับ
ขนมปังอะไรไอ้ไอ้ของที่ขายกันอยู่ในนั้นน่ะ
อา
นะแนวแนวทรงๆประมาณนี้แล้วก็ของจำเป็นต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ อย่างหนึ่งก็เขาเรียกอุปโภค
ครับ
โทรศัพท์ไง
อืม
เออตื่นเช้ามานี่คุณปิ๊ดเหมือนผมไม่ได้เหมือนคนทั่วโลกไหมเวลาเนี้ย
เหมือนครับ
คว้าโทรศัพท์ก่อน
คว้ามาดูเลย LINE
<laughs> มีอะไรเกิดขึ้น
มีอะไรใครเด้งมาบ้าง เฟซบุ๊กมีข่าวอะไร บ้าง
ก่อนจะนอนแทนที่จะสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
มาดูก่อน
หลับคาโทรศัพท์เลย
เออนั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละอุปโภคบริโภคเหมือนกันนี่ประเภทที่สอง
อ๋อ ครับ
ประเภทประเภทที่สามเนี่ยอ่าน่าจะเป็น แนวแนวที่เรียกว่าอ่าในในเรื่องของอ่าประเภทที่ว่าเออรับแรงกดดันจากแรงขายของทางต่างประเทศ
ครับ
น้อย
อา
อันอันนี้ขอชมเชยอย่างหนึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ครับ
ในรอบนี้เรียกว่าทันเกมไวมาก
อา ครับ ๆ ยังไงครับ?
เอ่อก็คือเอ่อตอนแรกของเราตอนต้นเดือนเนี่ย
ครับ
มีเรื่องมีราวเนี่ยของเราเป็นบังเอิญวันหยุดชดเชยวันจักรี
ครับ
ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาอุตส่าห์ประชุมกันนะแล้วก็มีมติอันอันหนึ่งเนี่ยห้าม
อืม
short sell ก่อนสงกรานต์
อ๋อ จำได้ๆครับ
เออแล้วก็พอหลังสงกรานต์มาก็บอกว่าเอาละไม่ห้าม short แล้ว
ครับ
นะเอากติกาสากล
อืม
แต่ว่าให้ short ได้เฉพาะหุ้นในเซ็ตร้อย
อ๋อ ครับ
ร้อยตัวแรก
ครับ เปิดมาตรการหน่อยครับ ในส่วนของมาตรการดูแลกำกับการซื้อขายของหลักทรัพย์ครับ
ใช่ ครับ เนี่ยเขาเขาเขาให้ short ได้เฉพาะร้อยตัวแรก
ครับ
เอ่อแสดงว่ามันยังเหลืออีกโอ้โหตั้งเยอะนะ
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบแปดตัวที่ไม่ต้องโดน short นะ
หุ้น
เออ
ของประเทศไทยทั้งหมดนี่
แปดร้อยห้าสิบแปดตัว
แปดร้อยห้าสิบแปด
เออ
เฉพาะที่อนุญาตให้ short นี่มีแค่ ร้อยตัว
แค่ร้อยตัว
โอ้โฮ ยังเหลืออีกเยอะมากเลย
ก็เออก็หักจากแปดร้อยห้าสิบแปดก็อีกเจ็ดร้อยห้าสิบแปดตัวไม่ต้องโดน
ครับ
short แต่ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีแรงกดดัน
ครับ
เรื่องพวกนี้
ครับ
เราเรียกหุ้นพวกนี้ว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กหรือว่า medium small cap
อ๋อ อ๋อครับ
เออเป็นหุ้นทั้งหมดในดัชนี เอ็ม เอ ไอ เนี่ยทุกตัว
ครับ
อยู่ในดัชนีเซ็ตอีกห้าร้อยสามสิบห้าตัว
ครับ
นะไปคัดมาสักตัวหนึ่ง
อา
เนี่ยเป็นแหล่งหลบภัย
อันนี้ต้องไปดูเรื่องของงบการเงิน
เออ ใช่
ดูเรื่องของ อ่า ฐานะความมั่นคงของบริษัทใช่ไหมครับ
เออ
ว่าตัวไหนที่แข็งแกร่งเติบโตได้
เออ ครับ ครับ
นี่ครับหน้าตาของกราฟเอ็ม
ครับ
เอ ไอ นะฮะ
ครับ
ก็ลงมาเยอะพอสมควรอ๋อ
ฮะ
อันนี้เซ็ตร้อย เซ็ตร้อยก็หน้าตาประมาณนี้
ฮะ
ก็คล้ายๆกับ
คล้ายๆกับเซ็ต
คล้ายๆกับเซ็ตนะฮะหน้าตาคล้ายๆกัน
เออแต่แต่แต่ตัวที่ขึ้นได้เยอะกว่า คือหุ้น เอ็ม เอ ไอ
อ่า เดี๋ยวไปดูกราฟ เอ็ม เอ ไอ หน่อยครับ
เหตุเหตุที่ว่าหุ้น เอ็ม เอ ไอ ขึ้นได้เยอะกว่าเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเออเนี่ยเห็นไหม
ครับนี่ ฮะ
ขึ้นเยอะกว่า
น่าคิด น่าคิดครับ
เพราะเพราะว่าไม่อยู่ภายใต้แรงกดดันที่ว่าต้องโดนขาย short ไง
ครับ
นะฮะก็ก็อ่ะขออนุญาตชมเชยทางตลาดหลักทรัพย์อย่างนี้แต่ว่าแก้เกมได้ทันการนะครับในรอบนี้ในเที่ยวนี้
อืม
แล้วก็หุ้นประเภทอ่าอีกสองประเภทนี่นะครับก็คืออ่าแนวแนวที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นหุ้น
ครับ
turnaround stock
ครับ
คือหุ้นที่ว่าจะกลับตัวมาโดดเด่น เวลาเกิดวิกฤตการณ์ใหญ่ ๆ อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะตามมาด้วยการเจอหุ้นประเภทเขาเรียกหุ้นสิบเด้งนะ
อืม
ขึ้นมาเป็นสิบเด้งเลย
ครับ
อย่างคราวแล้วโควิด สิบเก้า ไง
ครับ
หุ้นเกี่ยวข้องกับโรงแรมการท่องเที่ยวสายการบิน แต่อย่างบางกอกแอร์ขึ้นจากสามบาทมายี่สิบห้าบาท
โอ้
กี่เท่าอ่ะ ใช่ไหม
สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด
เออ
สาม แปด ยี่สิบสี่
ประมาณเกือบสิบเท่าเออเป็นหุ้นสิบเด้ง
โอ้โฮแปดเด้งเก้าเด้งครับ
หรือสมัยตอนที่ว่าเกิด hamburger crisis เนี่ย
ครับ
มีหุ้นไฟแนนซ์หุ้นลิสซิ่งอย่างตัวทิสโก้ อย่างตัวอะไรเวลานั้นแหละทีแคปเกียรตินาคิน
ครับ อืม
ขึ้นมาสิบห้าเด้ง
ครับ
รอบนี้จะเป็นหุ้นประเภทไหน
จะ
น่าสนใจไหม
ถ้าจะบอกว่าวิกฤตรอบนี้ต้องรวยนี่ได้ไหมครับ?
เออ ใช่ ต้องหวังนะ ต้องแอบหวังนะ
ต้องหวัง ครับ
ท่านผู้ชมต้องหวังนะ
อา
เพราะว่าเวลาเกิดวิกฤตใหญ่ ๆ อย่างเงี้ย พอหลังจากนั้นมันจะมีหุ้นทรงหนึ่งก็เรียกว่าหุ้น turnaround
อืม ครับ
แล้ว turnaround เนี่ยไม่ใช่ turnaround กันแบบก็ก็แก๊กๆนะ
ครับ
เนี่ยในอดีตที่ว่ามาเนี่ยสิบเด้งสิบห้าเด้ง
อืม
หาให้เจอสิ
ครับ
รอบนี้เนี่ย <laughs> หุ้นเด่นสิบเด้งนะ
<chuckles> ต้องไปเปิดดู ไล่ดูนะครับ เจ็ดร้อย บริษัท
เออ เอา
ไปศึกษางบไปศึกษาความมั่นคงบริษัท
ครับ เออแต่
อืม
งั้นขอบอกใบ้หน่อยหนึ่งก็คือว่าอาจจะหาหาชื่อผม
ครับ
<laughs> ในใน
<chuckles>
Facebook ก็แล้วกันเนาะ
ครับ
หาชื่อดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ผมผมจะเอาเรื่องพวกนี้มาลงไว้ให้ดูเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
ครับ อา
รวมทั้งเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่าแหละหุ้นเด่นสิบเด้งอ้าวปิดท้ายหน่อยหนึ่ง
ครับ
ปิดท้ายเนี่ยจะมีเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยวันวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย
ครับ ครับ
มีเม็ดเงินใหม่เข้ามา
เม็ดเงินอะไรครับอาจารย์
นี่ไงโครงการ
ครับ
ไทย อี เอส จี เอ็กซ์
อ๋อ จะเริ่มวันที่ หนึ่งพฤษภาคมนี้แล้วนะครับ
เออ เริ่มหนึ่งพฤษภาคม แล้วเขาให้สับตัวกองทุน แอล ที เอฟ ที่ว่าหมดอายุประมาณแสนแปดหมื่นล้านบาทมาไทย
ครับ
อี เอส จี เอ็กซ์
อืม
นี่ก็อาจจะเป็นหุ้นเด่นอีกประเภทหนึ่งรวมๆนี่ฟังกันไปคุยกันมานี่ได้ประมาณห้าตัวเด่นแล้วนะ
ครับ โอ้
แต่แต่แต่ที่ผมชอบที่สุดนี่นะถ้าถ้าเป็นสไตล์ผมนะต้องหุ้นเด่นสิบเด้ง
ครับ ครับ นี่นะครับ
ในรอบนี้เนี่ยนอกจากแหล่งหลบภัยแล้วอะไรนะภาษาคุณปินว่ายังไงนะ
ครับ
แหมขอรวยหน่อยหนึ่งรอบนี้
ขอรวยวิกฤตรอบนี้ต้องได้รวยนะครับ
<laughs> ครับผมฮะ
อันนี้ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ติดตามใกล้ชิด โดยเฉพาะในส่วนของเพจ
ครับ
Facebook ของอาจารย์ก็จะมีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนำมาให้ศึกษากันตลอดนะครับ
ครับ
วันนี้เวลาหมดครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพูดคุยกันใหม่อยากรู้เหมือนกันว่าหุ้นสิบเด้งมีอะไรบ้างจะได้เกาะไปด้วยนะครับ
อืม
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
โอเค ครับผมครับโชคดีมีกำไรทุกท่านครับ
ครับเวลาของรายการหมดแล้วนะครับสำหรับรายการท่องโลกลงทุนครับทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกาทางช่อง สิบ โทรทัศน์รัฐสภา และออกอากาศซ้ำในวันอาทิตย์ครับเวลา สามทุ่มครึ่งพร้อมกับทางแอปพลิเคชัน ที พี Channel ครับสัปดาห์นี้ผม Nunthakhom พร้อมกับอาจารย์ดรณัฐวุฒิเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง สิบ ออนไลน์ใกล้ชิดโหลด ที พี Channel